ครับสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผม BABYMENG นะวันนี้ผมมา solo rank กับตัวที่มีชื่อว่าทาร่านะครับวันนี้มี อาญาหลุดแล้วเพื่อนจับมาผมก็เลยเอา ทาร่ามา combo เลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะเกรียนขนาดไหน มันยังจะ ผม ถ้าเล่นกับเพื่อนก็ได้อยู่แต่เล่นกับ คนแปลกหน้านะ คนในทีมนะทุกคน solo rank เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาเพื่อน แต่เราจะออกเป็น roam นะและให้อาญาออกเป็นของเวทหมดเลยนะครับ เอาไปที่สองมาเคลียร์คลิปก่อน แต่ที่เราเจอที่รอเลี้ยวตัวที่เขาว่าแก้ทางกันได้เดี๋ยวดูกันเลยเดี๋ยวดูเลยนะว่าแก้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูเลยว่า อันนี้จะแก้จริงได้จริงหรือเปล่านะ เราเคลียร์คลิปไปก่อน คิวมาแล้ว ไปรับเลนบนก่อนนะ ต้นเกมเราอาจจะยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะ เราก็เดินรับเวฟไปก่อน เดี๋ยวรอเรามีเวล4กันนะครับ ถ้าเรามีเวล4นี่เราสู้ได้หมด หรือเปล่าไม่รู้นะ อ๋อเพื่อน โอ้ ได้ต่อเลี้ยวได้ เพื่อนเกมให้เขาไปก่อนนะ รอเขาพุ่งกันนะเราจะตอดเขาบ้างนะ ปล่อยที่12ไหม เจ็บเหมือนกันนะครับเขาเจ็บเหมือนกันนะ ตายนะ ถ้าเราได้ติเขาตายนะครับ นั่น นี่เรา นี่เรา เฮ้ยไม่ต้องวับไม่ต้องวับ แต่เรารอรับคลิปตรงนี้แล้วก็เวล4ได้แล้ว โอ้เลือดหมดแล้วเพื่อนโอ้ <laughs> ทำไมแพนด้าไม่ใส่อ่ะโอ้โห ถ้าเมื่อกี้แพนด้าเราใส่ก็น่าจะสู้ได้แล้ว แพนด้าเขาโดดใส่ใครไม่รู้เมื่อกี้ เห็นนึกว่าอาญาอันนี้นะ เราออกเป็นคิว โลมเกาะนะครับทุกคนเพื่อถึกที่สุด มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ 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 ก็มาดิทาร่าเอ้ยรอเลี้ยว หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วไม่เหลือแล้ว หลบก่อน ใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นใจเย็น วัยรุ่นเอาเยอะเกิน <coughs> เพื่อนเอา ดามังกรอยู่นะโอ้โหบนเรา เจอเราโดนยับเลย มังกรน้อยด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะไปไหม ไม่ได้เพื่อน
When there's a hammer, there's a way.
โอเค โอ้โหโอ้โห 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 อะไรจะขนาดนั้นนะเพื่อน ชิบหายแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
กดอันตีก่อน ไปกันต่อเลยครับ เบรกเลสกันต่อนะ เขาไม่เห็นจริงนะ มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ เออ เพื่อนเราโดน
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้ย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 อะไรเนี่ย เพื่อนเอา ให้หมด สวย สวยครับสวย เดี๋ยวเราไปรับไปกลางนะเพื่อนดันบนแล้ว เราโดดใส่เขาเลยนะ โอ้ เดี๋ยวรอเลือดเด้งก่อนครับ มาดีมาดีรอเลี้ยว เขาเบิร์ดเราไม่ตายนะเราเลี้ยวถึงเขาจะมีตัดเลือดก็เถอะ เราอันตีเรา10 วินะครับ โอ้ยเพื่อน เราตีไว้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวเราก็โดนเบิร์ดตาย นี่แน่ เรารับกลางก่อนเลยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมาขึ้นบนแล้วเพื่อน ระวัง ดูมันดักเราวะมันไปแล้วไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว อย่านะอย่านะ อย่าไปยุ่งนะอย่ายุ่งกับเพื่อนเรา เพื่อนเราลุมเพื่อนนายอยู่ นายอย่าเพิ่งไปจี้จ้าให้มันมากไป ตายไปซะตัวแก้ทางว่าไงเหรอ ว่าไงเหรอว่าไงเหรอมาดิ มาดิ มาดิมาดิ ไปนะ นี่เอาโซนเอาป้อมกลางนะครับ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ไปไป กันป้อมหน่อยเพื่อน ไปแล้วจู
Your team has destroyed a tower.
นี่แน่
An enemy has been defeated.
บังอาจ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
เอาลงทำไม เพื่อนกูลงทำไมเนี่ย ตักชินคำคอมาลอยชิ เอามังกรละเพื่อน นี่ครับตัวมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ แค่กดอันติวิ่งใส่ก็ฝั่งนู้นก็กลัวแล้วครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย แค่นี้เขาก็ตายแล้ว เนี่ยครับ ตัวที่ skill play ไม่ต้องใช้เลยก็ได้เลยก็ว่าได้นะ โอ้เพื่อนไม่ให้เราอ่ะ ทำไมเพื่อนไม่เอามังกรให้เราเอ้ยเอาดาบให้เรา เฮ้ยเพื่อนรอด้วย ของมาเร็ว เฮ้ยยังไง ยังไง มา อาการปะทะ เดี๋ยวคลิปก่อนน่าจะเคลียร์บนนะครับ เราใส่เลย บับ อ่ะ เมดมันเหรอหรือว่าเมดเรา ตีป้อมเลยละกัน อาดากับเพื่อน เฮ้ยเวเลสเราใส่แล้ววะ เอาแล้วเนี่ย ฆ่าให้หมดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อ่ะพี่ขี่ตอนนั้นไปไหนวะเนี่ย นี่แน่ มาดิมาดิ อ่ะหมดแล้วเหรอตีอ่ะ ไปละจิ้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยไปแล้ว <laughs> เย็นมากเลยนะทุกคน เอาอย่างอาตีใหม่ก็ ใส่สูตรใส่สูตร ใส่สูตรใส่สูตร เรียบร้อยนะทุกคน <coughs> ก็ขอบคุณที่รับคลิปชมจนจบนะครับอันนี้เป็น ผมทำเป็นงานอดิเรกก็อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย
Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready.